เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้เราอยู่ใน
โอ้ยโอ้ยโอ้
<laughs> เฮ้ยเอาเลย
ยโอ้ยโอ้ย
ลำเลยเฮียกูลำเลย
เฮ้ยเอาเลย เฮ้ยนักเลง
กูลำเลยลำเลยเฮียไอ้เฮีย
เฮ้ย โอ้ย
วิ่งแน่ลำเหรอ
บร
เอ
ู
ลำเหรอลำเหรอ
อบลู
ไอ้เฮียบรูไอ้เฮีย
เอาเอาเอา
ไอ้มาไอ้มาเนี่ย
เอา
ไอ้เฮีย
เออ เอา
อ้าวไม่โดนวะ
เอาเอ้ย
นี่แน่นี่แน่
เอ้ยเอ้ย
มานี่พี่
ไอ้เหี้ย
เอ้ยเอ้ย
เฮ้ย หมัดปืนกลยางยืด
ก็เฮียแล้ว
ไอ้เหี้ย
คนละเกม
ไอ้สัตว์นี่มานี่กูนี่นี่ไอ้สัตว์
ยูเค
ไอ้ you English for Spain
ยู เก
ไอ้แน่
เดี๋ยวเด้หยุดก่อนขอเปิดคลิป
English English for Spain
นี่แน่
ก่อน มาวันนี้เราอยู่ใน map แนวจูจูสึ Battlegrounds นะครับนะทุกคนเห็น character ด้านซ้ายบนหรือเปล่าจะมีหลายตัวตัวแรกเลยตัวแรกก็คือโกโจตัวที่พวกเราเล่นกันส่วนตัวที่2เนี่ยก็จะเป็นไอ้นี่ไอ้ซาคูซูคุนะนั่นแหละแล้วก็ตัวที่3นี่น่าจะตัวที่ยังไม่ได้อยู่ในอนิเมะมันเขาเรียกว่าอะไรนะไอ้ฮาคาริอ่ะพี่เคยเห็นใช่ปะพี่
นักพนันสับกระส่าย
แล้วก็ตัวที่4ก็รู้ๆกันอ่ะเมียยูตะ เอ้ยเมีย
เฮ้ย
ยูตะไอ้นี่
พี่ตาย
เมียยูจิไอ้อะไรนะไอ้เมกุมิอ่ะเมกุมิอ่ะตรงป้ายนะพี่เห็นไหมตรงป้ายตรงนั้นไหนมันอ่ะตรงนั้นอ่ะตัวสุดท้ายก็จะเป็นไอ้นี่มาฮิโตะซึ่งมาฮิโตะตอนนี้มันยังไอ้นี่เว้ยมันยังทำไม่เสร็จ
เยี่ยมเคยเฮีย
ใครที่กำลังตามหาร้านเติม Robux ผมมีร้านจะมาแนะนำ Lawabux ร้านรับเติม Robux แบบ ID Pass ID ต้องอายุเกิน 14 วันด้วยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเติมไม่ได้นะครับ ทางร้านเนี่ยยังรับกด game pass rate 7ด้วยนะ ไม่ว่าจะเป็น Blox Fruits King Legacy อีกหลาย map จะนับไม่ถ้วนเลย แล้วก็ยังรับฟาร์ม map Blox Fruits ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ
แล้วตอนนี้เล่นตัวอะไรกันเนี่ย ไม่เปลี่ยนตัวหน่อยเหรอทำไมโกโจสองคนเลยอ่ะใครก็ได้ใครก็ได้
โกโจ ไปล่างไงวะไม่รู้อะผมโง่เลย
เปลี่ยนละ
เอ้ยตันเปลี่ยนแล้วตันเป็นตัวอะไรอ่ะ
เป็นเรือมันแปลไทยมาอย่างนั้น
แล้วมึงจะเป็นอะไรนะเหี้ยอะไร
นี่
พี่เป็นตัวอะไร พี่เป็น
เอ้ยมัน มันต้องใช้ตังค์
ไอวินตันเนี่ยอันนี้กูเล่นตัวเดียวกับมึงเลยเว้ยดูนะ เอา skill กู
ในเคาน์เตอร์
โอ้ย
อย่าตีกู
อะไร
โอเคอย่าตีกูเพราะกูเปลี่ยนตัว
เอา เอา ไม่มีที่ลง
พี่
เย็ดมาก
บล็อกได้ไหมอะ
บล็อกได้กด F เฮ้ยพี่ตัวอะไรอ่ะ
พี่ไม่เห็นเดินเลยนะอ๋อ
ไม่รู้อะ
อ๋อไอ้นั่น หนุ่มสุดหล่อ
นี่กูซันจิ
เออ
ครับครับ
ลูกเตะศัลยกรรม
โอ้ยป้องกันบอดี้บล็อกโอ้ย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 
ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย
โอ้ยโอ้ยเอาแล้วยังไงครับโอ้โอ้
เอาดินี่เปาะเลยกู นี่
นี่แน่
เอ้ยเอ้ย
นี่เอาดิเอาดิ
เออ
นี่ประตูเอาเหี้ย
อะไรอะโอ้พี่ท่าโคตรโง่เลย
ไม่รู้เฮลส์ดอร์จะบอก
เฮ้ยโอ้โดนแคนเซิล
เปาะหน่อยเปาะหน่อย เอาอะไรอะไรแล้ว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 มาดิ
ไลท์คิก ไลท์คิก
เอาดิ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 ประตู
โอ้ย
เพียร
โอ้ย
ประตู
เพียร
ว่าเฮ้ยเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่โดนเนี่ย
no ว
นี่เพราะ
ไม่จริงไม่จริง
เอาดิประตู
เอ้ย
ประตูกลัวประตู
เหี้ยหน้าโคตรโง่เลย เอ้าเข้า
เฮลสกอย
เอามันเข้ามาได้ไงเนี่ยเอา
มาเฉย
<laughs> เอามันเข้ามาได้ไงเข้าโดเมนกูมาได้ไง
เอาตายอย่างเลย
เปลี่ยนตัวดีกว่า
ตู ประตูประตู
โอ้ย
ประตูมึงจะประตูกูจะ
ออกไปละ
อุ้ยซื้อตัวไม่ได้อะ
อ
300 บาท
ยู่สูงไปเปล่า หัวมึงสูงไว้นะพี่หัวมึงสูงไว้นะ หัวมึงสูงไว้นะ
โอ้ยเตะสัญญา เตะสัญญากาไอ้เหี้ยจะลงไปดิเพราะ
หัวมึงสูงไว้นะ
โอ้ย
โอ้ย หัวมึงสูงไว้นะ โอ้ย
กระเตอร์
เออเออไอ้
กระเตอร์เลยทำไรทำไร
เออโอ้ยเอาแล้วเบียร์จะตายแล้วเบียร์จะตายแล้วเบียร์จะตายแล้ว
ทำไรทำไร
เอ้ย
เอ้ ย
เอ้ยไอ้เหี้ย
ไม่
เออ
เฮ้ย มาดิมาดิ ป้องกัน
บล็อกมันดูยาก
ไม่หมดเลย
กด3โคคุเซน
ไรเดอร์คิกเลย
โอ้ย
ไอ้ป๊อหน่อย
โอ้ยป้องกัน
ประตู ประตู
โอ้ย
ประตูเฮ้ยโคคุณเซน
เขา เต้นไม่ใช่คนละตัวไอ้เหี้ย
เหี้ยป๊ออ๋อเหี้ยเฮ้ยเฮ้ย
เหี้ย
เหี้ย
ไอ้
หี
ถ้ากูชื่อไทยอะ ถ้ากูชื่อไทยอะ
ประตู
โอ้ย
โคคุณ
ตายตายตายแล้วอาคาริกูโดน
ประตูประตู
ยูจีต่อยตายเอาเรียบร้อยยังไงเอ้ยว้าวว้าว
นี่ไอ้สัตว์นี่
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยกด R เคาน์เตอร์ได้นะตัวพี่อ่ะ
เหรอ
เออ
เพราะเอ้ย
โอ้ย
ประตูประตูประตูพิเศษ
โอ้
เฮ้ยกงโอ้ยโอ้ยเกตเต็มแล้วมั่งหลอดอ่ะเฮ้ยเกตเต็ม
ย
ให้เต็มเลยเต็มเลย
แล้วมั่ง
นี่
เอากดเคาน์เตอร์เฉยเลย
นอน
ไอ้
ประต
แย่
ู
ไอ้
เอ้ยมาดิดิ เขาว่านะ
โอ
ไรเดอร์คิก้
โอ้ยอุ้ยแรงแรง
ย โอ้ยหน้ามืด โอ้ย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 กูไปแล้ว
ใช่
เอ้ยเกียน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 
ตัวกันตะวัน โอ้ยเรียบร้อยโอ
โอ้ยเอ้อ
ย
จะสู้ยังไงวะไอ้สัส มีนายสู้
โอ้ ยเอาละเอาละมึงอะเอาละเอาเปล่า
กูแม่งหาคลี
เอาละเฮ้ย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 
เฮ้ย การ
ไม่ไหวแล้ว
เออ
โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยเลือดไหลโอ้ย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 
ตายเถอะ
เฮ้ยเฮ้ย
ตายเถอะตายเถอะ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเยอะ
เฮียอะไรวะนี่ไอสัตว์มานี่
โอ้ย
มานี่เปาะ
ศาลเจ้าผนึกเก
นี่
สายเดียวมันเก่ง
ประตูวิเศษ เอ๊ะครั้งที่ 007ไอสัตว์มาดิ
โอ้ย
ฉันเลือกนาย
นี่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 
โอ้ย
หนูเอะ
เอาล่ะเอาวะล่ะเอาปะล่ะฮะเอาปะล่ะเอาปะล่ะโอ้ยเอ้ยโอ้ยเฮีย
โอ้ย วิ่งวิ่งวิ่ง
มันโกงมันโปมันโป
โอ้ย
หยุดตั้นหยุดอย่าเปรี้ยวตั้นหยุดเปรี้ยวหยุดเปรี้ยว
โอ้ย ประตูวิเศษ
โอ้ยท่าหมด
หยุดเอาหมดแล้วเหรอมึงหมดแล้วใช่ไหม โอ้ย
เฮ้ย ไอ้เฮีย ไอ้
นี่แหละ
อ้าว
ระเบ
ประตูพิเศษิ
ด
โอ้ยเฮียชัยละวันเฮีย
โอ้ย
พี่
ไอ้เลียวขี้เทนไทย
เอาเข้าคนเดียว เข้าไปทำอะไรคนเดียวพี่
เอาเลยอย่างงี้
เข้ามาดิเข้ามาดิ
เหงาเลย
มันเข้าไม่ได้พี่
เข้าดิเข้ามา
เข้าไงวะ
เข้าอีกแค่เอาเข้าไม่ได้
เข้ามาสิวะ
เออ
เข้าไงอ่ะ
กูเข้าไปเฉยวะกูเข้ามาแล้ว
เอา
เข้ามาไอ้เหี้ยเข้ามา
เอา
เออเตะ
เข้ามาได้ไงอ่ะ
เอา
โอ้พี่โออันติเอาโดเมนผมเข้ามาได้ โอ้พี่เอิร์ธแจ็คพอตเพื่อนแจ็คพอตแตกไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยวันนี้
เพื่อนอมตะเพื่อนอมตะ
ไอ้เหี้ย
เพื่อน
มาดิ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 ไอ้เหี้ยมาดิมาดิ
พี่เอิร์ธไอ้เหี้ย เพื่อนข้างไปตันช่วยด้วย
มาดิมาดิมาดิเหี้ยมาดิมาดิ
เพื่อนข้าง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 
โอ้สุด โอ้ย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 มาดิ กลัวมันนะโอ้
เพื่อน เพื่อน
มัดปืนกลยางยืด เอาเชี่ย กูเจอกูได้อีดีวะดูนะไอ้นั่น
เพื่อน
มาดิเฮีย
โอ้ยวันนี้โอ้ยโอ้
เฮียมาดิเฮียมาดิมาดิว่าไอ้
ยโอ้ ยโอ้ยกูโมโหลากานะเฮียกูโมโหลากานะ
มาดิ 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 โหแล้วกายเฮียกูกลัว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 ไปไว้
กูโมโหลากา กันไปมาดิมาดิ มาดิเออ มาดิ มาดิวะมาดิ
มาดิว่าไอ้เฮีย
มาดิวะไอ้เหี้ยมึงเอาไว้มึงเอาไว้มึงเอาไว้
เอามามาเป็นคนยางยืดนี่
โอ้ ย
เอ้ยโบราณกา
เรือ
มาดิ
กูมั่วเลยนะ
มาดิ
เอ้ยมั่วเลย
มาดิ มาดิมาดิ
เอ้ย
โอ้
เอเนจี
โอ้ย
มัน โอ้ยโหรุกาเลย
โอ้ย ตันช่วยด้วยโอ้ย มึงลุมมันดิไม่ลุมกูไอ้เหี้ย
มาเหี้ย
เหี้ยมึงเอามาตา เจ็ดแม่
โอ้ยเหี้ย
มาดิมาดิ
กลัวโหด
เอาเปล่า
จัดเจ้า
โอ้
โอ้ถูพื้นถูพื้น
ย โปมันโปมันโป
กูบ้าแล้วเหี้ย
มันข้าง
หมัดปืนกลยางยืดเหี้ย
เอ้ยโอ้ย
โอ้ยตาย
โอ้ย หมดมาเลย
มาดิ
เฮ้ยเมื่อไหร่มึงจะหมดเอาหมดแล้วหมดแล้วใช่ไหม
เหี้ย ไอ้เหี้ยเลยไอ้เหี้ยเลย
หมดแล้วใช่ไหม หมดแล้วใช่ไหม
เอ้ยประตูเสร็จติดเลย อ๋อ
กูปรับตัวแล้วกูปรับตัวกูปรับตัว
ตัวเหี้ย
กูปรับตัว
เจอนี่อะไร โอ้ยโอ้ย
ปรับตัวแล้ว
ประตูวิเศษ เอ้ยเฮีย
โอ้ย
เคาน์เตอร์ปองดิไอ้หัก
เอ้ย
เอาเฮีย
เอ้ย
ไอ้ เฮียไอ้สัตว์นี่ไอ้ประตูวิเศษประตูวิเศษ
โป เปรี้ยวอ่ะเปรี้ยวไอ้สัตว์มึงเปรี้ยวอ่ะยัดแม่มึงเปรี้ยวอ่ะมึงเอาไหมอ่ะมึงเอาไหมอ่ะโอ้ย
แล้ว อยู่แล้วไอ้เฮียอยู่แล้วไอ้เฮีย
โอ้ย
ไอ้
โอ้ย
มาดิกูบ้าเลย
แดง
อย่าบ้าอย่าบ้าขอร้อง
ประตูวิเศษมานี่ โอ้
เออ <laughs> อย่าบ้า
ขอป้อหน่อยเหี้ยประตูวิเศษ
เปรี้ยวอ่ะพวกมึงเปรี้ยวอ่ะกูให้หมดเลยให้ลม
ไอ้เหี้ยโอ้ยโอ้ยไอ้ครับมันโอ้ยเหี้ย
เอา
ประตูวิเศษเอาเยอะ
เอาเอา
เอา
เอา โดเมนพี่เอิร์ธอ่ะมันเป็นโดเมนปกติเว้ยแต่ว่าพี่แกมันต้องลุ้นแจ็คพอตเว้ย
เอ้ ย โนจะพอกกันน้อง
เอ้ย
กูอ่ะ
ไอ้เหี้ยพี่ยา
เฮ้ยข้างในเกิดอะไรขึ้นอ่ะเฮ้ยข้างในเกิดอะไรขึ้นอ่ะอยากเข้าไปดูอยากรู้อยากเห็น
นี่เอาแจ็คพอตไหมเอามาดิเอาดิประตูเฮ้ย
เออ ดิพี่หมอ
โอ้ยโอ้ยเข้ามาโดนโอ้เข้ามาโดนติ
เอา
หีโอ้แจ็คพอตอีกโอ้กูเข้ามาแจ็คพอตเลยเฮียเฮ้ยไอ้ตั้นช่วยกูด้วย สวย โอ้ โอ้ยโอ้ย เรียบร้อยเข้าสมองเลยโอ้กูตาย โอ้ยโอ้ย
หยุดกูไม่ได้หรอกไอ้ดอกกูไม่ตายเออ
เอาตาย ตายคาโดเมนเลย
ไม่เห็นเหมือนในมังงะเลย กูตายเลย
ตัวขาดพี่เอิร์ธตัวขาด
เฮ้ยไม่โดน
อะไรทำอะไรหนุ่มน้อยทำอะไรหนุ่มน้อย
โอ้ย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 
เรียกว่าขี้เทนใคร
โอ้ยโอ้ยกดไม่ทันเลยกดไม่ทันโอ้
เปิดตู้เลยเหรอ ไอ้ดอกกูเปิด
หีพี่เอิร์ธตัวร้องเออ
ก่อน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เราไปกีสีม่วง
ไอ้ประตูวิเศษ
โอ้ยไม่โดนไม่โดน
อุ้ยยังไม่โดน
เอาไง
เฮ้ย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 
เฮ้ยเอาดิเอาดิ
พี่เอิร์ธเดี๋ยวเข้ามาใกล้กู
เฮ้ยเฮีย เฮ้ย2 4 2 8ประตูวิเศษ
เฮ้ยไม่โดน โอ้ยจะกูด้วยกูด้วย เฮ้ยตีกูตีกูตีกู
เฮ้ย
เฮ้ยมันแจ็คพอตเดี๋ยวแจ็คพอตชิบหายแล้วแจ็คพอตแจ็คพอต
ไอ้ดอกกูมาแล้วเฮีย เฮ้ยโอ้ยอย่าทำร้ายกูดิ รัสเซียคันดาว ไอ้น้องขอแตะหน่อย
เอ้ยกูโดนเฮ้ยกูกดเร็วกว่านะ กูกดเร็วกว่านะ
เฮ้ยอย่าพูดเอาสกีนะกู
โอ้ยเข้าสมอง
มองเลยเฮีย
เอานี้ไปเลย
โอ้ยวุ่นวาย
เอาไม่ตายเฮียกูอ่ะแจ็คพอตอยู่ อ้าวไอ้น้องเอ้ยพุ่งเลย พุ่งเลยนี่
ที่หลังหลังที่หลัง
หี
พุ่งเลยพุ่งเลยพุ่งเลยโอ้โห
เฮ้ยเบลไม่ตายเบลไม่ตาย เฮียปูเบลปูเบลปู
กูหมดแล้วไอ้เหี้ย บินเลย กูหาคาริสเจ็ดอะไรเหี้ย
เฮ้ยเฮีย มึงไปไหน
ไอ้สัสเด้
เชี่ย มูราสกิ
ไอ้เหี้ย
อ๋อ เอาตายปะ มันไม่ตายเอาหมดยังเอาหมดก๊อกแล้วไอ้น้อง แล้วเมื่อไหร่โดเมนมึงจะหมดเนี่ยเฮียฮัลโหล
อีกนานเหี้ย
ตายแล้วพี่
เฮ้ย
เอ้ยกูเร็วกว่ากูเร็วกว่า เยี่ยมแม่ กันหนอมันกันหนอมันกันหนอมันกันหนอ
สัตว์เจ้าซ่อนปีกาย
มันซ่อนเกย์เหี้ย เอ้าตายหมดแล้วเหรอ
เหี้ยตายเลย
อันบัตเตอร์โบ
เอามาทุกคนเหี้ย
เฮ้ยมีวะลาเต้
เพิร์ด
อย่ามาใกล้อย่ามาใกล้
เอา
พอดี
เฮ้ย skill กูจะหมดขอตีก่อน
เชี่ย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 สุด
พี่หลังหลังพี่หลัง
โอ้
ไอพี่ เพื่อน นี่ของคุณเต้น
เฮ้ยเฮ้ยแบตแบ็ค
เฮ้ยปากกายทำมินหีหี
โอ้ยมึงเจอมาจิคลิกเอ้ย ก่อแตกคือเอ้ย
อย่าทำร้ายกัน
โอ๊ย ไปไหน
โอ้ยเยอะช่วยด้วยเยอะช่วยด้วย
เฮ้ยกูเร็วกว่า จะมาเร็วกว่ากูได้ไงวะ
อ้าวไอ้น้อง
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ไอ้น้องกูมาแล้วไง
อย่า
ไอ้สัตว์กูยิงก่อน
กูยิงหลัง
เอาตายเลย
ไอ้เหี้ยมึงทำอะไรทำอะไรมึงอะเฮียมึงทำอะไร
ไม่จะเปิดโชว์เพลงกันที่ตึก
มึงทำอะไรมึงทำอะไร คลิปก็มีประมาณนี้แหละครับทุกคนผมแค่ถ่ายตอนที่เล่นกับเพื่อนเฉยๆนะก็ไม่ได้อัดอะไรไว้เยอะมากนะครับ